เดียนใส่เดือน นี่นะครับ การหาขี้ไก่เดือนไปใส่เบ็ดนะครับ เราต้องหาเหงื่อก่อน
ใช่ค่ะเอาหวัง
มาพี่น้องมาใส่เบ็ดใส่เบ็ดใส่เบ็ดมื่อนี้ใส่เบ็ด ใส่เบ็ด นี่ อาหาร
อะไรครับ นั่นมันเหลือ ลงดูของห่วง เอาไปกัน
อุ๊ย ไปใส่เบ็ดมื้อนี้นะครับ ได้ปลามาหนึ่งปนนะ เอ้ย แกงหนึ่ง หนึ่งแกงเด้อพี่น้องเด้อนี่ ปลาช่อนทั้งหมด ปลาช่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ปลาช่อนสี่โตพี่น้อง ปลาช่อนสี่โต ปลาเข็งหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่โตนะครับ ห้าโตนะครับ